สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสู่ผู้ทุกคนพบกับเบานิดหน่อยครับทำไปชิมไปสไตล์เบานิดนะครับ นะครับนี่ครับวันนี้มีทอดไข่เจียวนะครับ
อันนี้ตอนแรกเขาจะ
ไข่เจียว ช่วยกันหลายคนครับ เมืองเมืองครับผัดผงกะหรี่อ้าวกำลังยกเลย
ผมผมปรุงเองพี่ผมปรุงเองพี่หั่นกระเทียมไป มันอร่อยอยู่ที่คน
อันนี้คือต้มขับฉ่ายนะครับ
มีมีที่ตัดที่คีบเรียบร้อย
นะครับผักผงกะหรี่ไข่เจียวนะครับ นี่ก็มีผลไม้ อ่าตอนนี้พนักงานเรากำลังเลิกงานครับเรากำลังเตรียม รับประทานอาหารครับ